นะครับผมเริ่มที่ลัคนาราศีเมษก่อนเลย นะเริ่มที่ลัคนาราศีเมษก่อนเลยนะครับ ดาวไปชุมนุม5ดวงนะครับจะไปชุมนุม5ดวงอยู่ในเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ ดาวจะไปชุมนุม นะครับอยู่5ดวงนะครับสำหรับลัคนาราศีเมษนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ ดาวที่ไปชุมนุมอยู่ในเรือนการเงินทั้ง5ดวงนั้นนะครับมีดาวอาทิตย์อยู่ด้วย นะฮะมีดาวพฤหัสด้วยพฤหัสกับอาทิตย์นี่เป็นคู่มิตรใหญ่เป็นคู่มิตรกัน แล้วก็มีดาวมฤตยู นะครับดาวศุกร์และเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ยพุธจะมาร่วมตรงนี้มันร่วมกันอยู่5ดวงเนี่ยคือ แม่งเป็นปรากฏการณ์ที่นานๆทีจะมาแบบนี้นะฮะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับคุณกำลังจะมี ความสำเร็จโชคดีในเรื่องของการเงิน ใครที่มีความรู้สึกว่าการเงินติดติดขัดขัด เหมือนกับเอ๊ะจะแย่งข้าวหมาแดกดีไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนก็เกรงใจหมา จะเอ๊ะยังไงดีสมมุตินะไม่ได้ว่าใครไม่ได้ว่าใครนะฮะ นะฮะอาหารเปียกหรืออาหารแห้งดีนะ <laughs> อย่างเงี้ยนะครับ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษการเงินการทองคุณจะขยับดีขึ้น นะฮะ การเงินการทองจะขยับดีขึ้น นะครับนะเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ก็ถามมาผมขอสรุปก่อน ซ้ายมือผมเนี่ยนะฮะจะเป็นแอปสีแดงแล้วก็แอปสีฟ้านะส่วนขวามือเนี่ยจะเป็น TikTok นะครับอาจจะเห็นหน้าด้านตรงด้านข้างมั่งครับช่างแม่งเหอะนะฮะฟังเอาสาระไปนะฮะนะครับ ฉะนั้นนะครับชาวลัคนาราศีเมษจะหาเงินหาทองได้อย่างดี นะครับใครที่กำลังจะเริ่มสร้างตัวจะได้สร้างตัว ใครที่คิดว่าตัวเองจะขยับ นะครับ ขยับไปทำอะไรใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆที่ก่อให้เกิดรายได้ก็ทำเลยนะ จะรอทำเตี่ยอะไรทำเลยเพราะว่า จังหวะดาวก็ขยับย้ายแบบเนี้ยมันก็ถือว่าส่งผลดีแน่นอน สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ใครที่ติดหนี้บัตรเครดิตอยู่จ่ายแม่งแต่ขั้นต่ำขั้นต่ำอยู่อย่างเงี้ยไม่หมดสักทีไอ้ห่าเอ้ยอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะทำไม มีโอกาสที่จะ จ่ายได้มากยิ่งขึ้น นะ อะไรเนี่ยไม่ร้อนไม่หนาวอาจารย์ขอดาวรวมกัน10ดวงค่ะ ที่บ้านเป็นตลกเหรอ ฮะ เขาคุยกันดาว5ดวงไม่มีหรอกดาว10ดวงอ่ะ ไปทอดไข่ดาวไปไม่ร้อนไม่หนาว อันนี้ไม่ได้ไล่นะฮะแค่อย่าโกรธนะคือบอกว่าเอ้ยมันย้ายแค่5ดวง10ดวงมันไม่มีหรอก นะฮะมาหิวไข่ดาวไงนะฮะฉะนั้น ดาวที่มีการโคจรนะครับแบบนี้ส่งผลดีกับลัคนาราศีเมษโดยเฉพาะในเรื่องการเงิน แน่ๆ ส่งผลดีแน่ๆในเรื่องการเงิน นะครับหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง นะ ฮะแล้วก็เป็นชาวลัคนาราศีเมษเอง ที่เหมือนกับดวงความรักจะเป็นใจให้คุณสมหวังมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับนะฮะนะครับแน่นอนที่สุดเลยจะสมหวังมากกว่าช่วงที่ผ่านมา แล้วก็ความคิดริเริ่มอะไรต่างๆโปรเจกต์ใหม่ๆบริวารจะให้การสนับสนุน จะได้บริวารที่คอยช่วยเหลืองานได้อย่างดี นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีเมษเห็นไหมว่ามันมีส่วนดีในทุกๆด้าน ถามว่าส่วนไม่ดีมีไหมมี ชาวลัคนาราศีเมษคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน อังคารนั้นอยู่ในเรือนวินาศ แล้วร่วมอยู่กับราหู อยู่ในเรือนวินาศแล้วร่วมอยู่กับราหูอย่าไปทำอะไรแผลงๆที่มันซิกแซกออกเทาๆอะไรอย่างนั้นนะ ทำอะไรที่ผิดๆก็อย่าไปทำ นะครับเดี๋ยวมันแทนที่โชคลาภจะเข้ามาดีๆก็ดันขัดโชคขัดลาภซะอย่างนั้น ฉะนั้นทำอะไรก็ยึดความถูกต้องเป็นหลักนะครับเดี๋ยวการเงินก็จะขยับดีแน่ๆไม่ต้องห่วงหรอก มีโอกาสจะมีลาภลอยด้วย นะครับใครที่ทำธุรกิจต่างประเทศก็มีโอกาสจะเดินทางแล้วรับทรัพย์ รับโชค นะที่สำคัญคือ อะไรที่สำคัญคือ เอาเป็นว่าดวงการเงินคุณขยับดีแน่ๆ แต่คุณฟังตรงเนี้ยคนฟังดวงเนี่ยต้อง ทำความเข้าใจด้วยนะ บางคนก็ติงต้องเหลือเกินบอกว่าดวงขยับดีขึ้นก็ไปจินตนาการเองว่ากูจะถูกรางวัลที่หนึ่งบ้าง กูจะต้องมีเงินเป็น10เป็นร้อยล้านเนี่ยคือบางทีมันก็เพ้อเจ้อไปอ่ะต้องดูความเป็นจริงด้วย ต้องดูความเป็นจริงด้วยฉะนั้น เราเนี่ยปัญญาชนนะเราฟังดวงเราก็ต้องมาประยุกต์กับความเป็นจริงของเรา นะฮะต้องอธิบายให้เข้าใจนะผมพูดไปตรงๆอย่างเนี้ยไม่กลัวโกรธหรอกบางคนไปมโนเอาเองว่าเฮ้ย เขาบอกว่าดวงการเงินจะดีขึ้นกูต้องถูกรางวัลที่หนึ่งแน่ๆพอมึงไม่ถูกขึ้นมามึงก็บอกว่าโอ้โหไหนบอกจะดีไอ้ห่าเอ้ยเขา แยกแยะด้วยนะฮะต้องดูด้วยว่าดูความเป็นจริงด้วย นะ ต้องดูความเป็นจริงด้วยนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าชาวลัคนาราศีเมษการเงินการทองดีขึ้นแน่นอน แน่นอนนะครับใครที่รอตำแหน่งการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอย่างดี นะเนี่ยคือชาวลัคนาราศีเมษท่านใดเข้ามาแล้วอย่าลืมแบ่งปันกันไปเยอะๆนะครับ แบ่งปันกันไปเยอะๆนะครับแบ่งปันให้กับคนอื่นด้วยผมแบ่งปันให้ท่านแล้วท่านก็แบ่งปันให้กับคนอื่นด้วย นะครับ ฉะนั้นด้วยเงื่อนไขทางโหราศาสตร์ง่ายๆแบบนี้ก็บอกได้ว่าชาวลัคนาราศีเมษ จะประสบความสำเร็จดีในหลายๆด้านในช่วงที่ดาวจะไหลมารวมกัน5ดวง อยู่ในเรือนการเงินด้วย นะฮะอยู่ในเรือนการเงินด้วย นะ ดีมากๆเลยไม่ต้องห่วง นะครับนะ นะครับ นะฮะ อะไรนะช่วงดาวจันทร์เข้ารวมในพฤษภรวมเป็น6ดวงช่วงนั้นจะขนาดไหนก็ไม่ต้องไปนับรวมหรอกดาวจันทร์มัน2วันครึ่ง จะไปนับทำหอกอะไรไม่ต้องไปนับหรอกครับนะฮะมัน2วันครึ่งมันก็ย้ายแล้ว นะไม่ได้ว่าอะไรนะฮะแค่บอกเฉยๆเอาดาวที่มันเสถียรตรงเนี้ย5ดวงนี้ก็เหลือแดกเหลือรับประทานแล้วดาวจันทร์มันเดินแบบสั้นๆน่ะนะ นะฮะ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับใครที่ยังโสดอยู่ มีโอกาสที่จะมีนะครับความรักเข้ามาหรือเจอกับคนที่เข้ามาแล้วเปย์เราก็ได้ นะ หรือเจอกับคนที่เข้ามาแล้วเขาทุ่มเท ให้กับเราก็ได้ นะนี่แหละคือชาวลัคนาราศีเมษ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็บอกง่ายๆเลยคือคู่ครอง นะฮะจะนำพาโชคดีมาให้อาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทอง หรือนำโปรเจกต์นำอะไรที่ดีๆมาให้คุณก็ได้ นะครับนะฮะนะ นะฮะนะครับ นะเข้าใจนะชาวลัคนาราศีเมษนะ ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังในชีวิตของท่าน ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงิน ความรัก คู่ครองเสน่ห์ สุขภาพ หรือการเสี่ยงโชค สำนักมังกรทองซินแสหมิงมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายจำนวนมากทุกเลขลงทะเบียนเป็นชื่อซินแสหมิงเรียบร้อย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Line Official ID @masterming6666 ความเฮงความปังบางอย่างเราสามารถเลือกเอาไว้ใช้งานได้ เบอร์โทรศัพท์มงคลตอบโจทย์ที่สุดขอให้ทุกท่านโชคดี